สวัสดีคุณลิงครับ โอ้โห ดูดูแหมมีตัวที่น่าสนใจ เดี๋ยวไปดูทีมข้างบนก่อนครับ เฟย่าฟอลคอนกับ Monkey Squadron นะ เฟย่าเฟย่าฟอลคอนเทรนเนอร์ลักจังกับเทรนเนอร์คิวนะครับ มีโคแบทเซอร์เนอัสนะครับ โบมันด้าแลนโดลอนนะครับ มิวทูแล้วก็ไลจูนะครับ ส่วนเทรนเนอร์คิมมี่กับเอิร์ธโซเวียตนะครับ ลอร์ดเชโคของ Monkey Squadron มีโคแบท เรจิสติลนะครับดราอา เลกุซ่านะครับ มูคูฮอก กาลูล่าแล้วก็ไคโอกาเดี๋ยวเรามาเปิดโหวตกันฮะ เชียร์ทีมไหน มังกี้ กับเฟย่า อ่ะรู้จักชื่อเล่นกันอยู่แล้วแหละ เลือกอะไรฮะ มาสูสี สูสีสูสีมาก โอ้มังกี้นำแล้วมังกี้นำแล้วเฟย่าว่ายังไง มังกี้นำอยู่นิดนึงเอาซี อ่า ตามมาติดๆว่าไงครับ ว่ายังไงครับอ้าวโอ้โหอยู่ๆฟุบฟุบฟุบอ้าวเท่ากันเป๊ะครับแหมสองคู่นี้ สองทีมนี้แหมไม่ธรรมดาจริงอยู่ๆเท่ากันเฉยเลยครับ ขึ้นมาทีหลังนะครับสำหรับเฟย่า เฟย่าครับปล่อยไลจูคู่กับโบนด้าแล้ว Fake Out มูคูฮอกทำอะไรไม่ได้เดสไซโคแบทใช้ Tailwind โอ้โหอยู่ๆคะแนนพุ่งขึ้นมาจากไหนไม่รู้ครับเฟย่าฟุบฟุบฟุบเลยฮะ Final Gambit โอ้โหโดน Fake Out เลยใช้ Final Gambit เหมือนเดิม เค โอ ได้เหมือนเดิมโอ้โห อัดเลือดมาเต็มเต็มที่เลยครับ ร่วงครับร่วง เป็นการแลกเลือดนะครับถ้า Final Gambit จริงๆเป็นท่า ค่อนข้างเสี่ยงนะฮะแต่ว่า ใช้ได้ดีจริงๆครับสำหรับ สำหรับ Monkey Squadron นะครับนำมาใช้แล้วได้ผลตลอดนะฮะ Volt Tackle ครับเกือบเกือบ เค โอ เหมือนกันเหลือสิบสอง Super Girl ของเรา เซอร์เนอาร์ตลงมาครับผมเฟย่าฟอลคอน Monkey Squadron ส่งการลุล่ากดโหวตไม่ทัน คุณตวงกดโหวตไม่ทันนะ แมลงใหม่สายฟ้า Fairy Ability Field สายฟ้าโหดมาก ไม่ใช่แมลงสิครับชนเผ่าไม่ใช่เหรอครับทาบูโคโคะใช่ไหมฮะตัวที่พูดถึง อาจจะเป็นเทพเล็กนะเป็นชนเผ่านะตัวนั้นนะทาบูโคโคะ แกลูล่าครับแปลงร่างเมกา แล้ว โคแบทใช้ทอน ทำให้เซอร์เนอาร์ตปวด ปวดหัวแล้วครับโอยุะ ชนเข้าไป หนึ่งทีสองทีครึ่งหลอดครับแรงมากฮะเหมือนมีคนเรียกสวัสดีครับ โอ้โหไมไลท์มาแล้วครับ ทวงฮะทวงเมื่อไหร่อัปเกรดเว็บครับ ใคร พูดให้ชื่นพูดให้เขาชื่นใจหน่อยพอเผื่อเขาเผื่อเขาอยากอยากทำ <laughs> ปาวานมา ถ้า ถ้า My Life ทำเนี่ย เออ ใครพร้อมจะกด sub มั้งฮะใครพร้อมจะกด sub ขอแมวปาวานปาวานมันเหมือนเดิมขอสายลุงหน่อยครับ ขอสายลุงหน่อยครับใครคิดว่าถ้า My Life ทำปุ๊บแบบจะจะซื้อแน่ๆซื้อ Subscription แน่ๆ โอ้โหหลายตังค์นะเนี่ย My Life ครับหลายตังค์นะเนี่ยดูดิ ถ้าผมตั้งผมคงตั้งเดือนละร้อยกว่าบาทนะนะ ไม่เยอะหรอกเออโอ้โหเป็นไงครับชื่อเขียวครับเงินทั้งนั้นเลยเนี่ย <laughs> เว็บจะได้มีรายได้สักที เออโอ้เราเห็น Registeel ลงมาแล้วครับฝั่งของ Monkey Squadron นะฮะ อ่ะคนที่พิมพ์รัวกันไประวัง โอ้โหหลอดเชียโคครับหมัดเดียวน้ำติดน้ำแข็งเลยอ้าวแต่มีลัมเบอรี่ครับไม่ยอมเหมือนกัน เฟียฟอลคอนโดนไปโอ้โหทีเด็ดจริงๆเฟียฟอลคอนครับไม่ใช่ว่าหมัดที่สองติดน้ำแข็งอีกนี่เงิบเลยนะฮะเนี่ย อ่ะ คุณ แอดมิน My Life นะครับน่าจะเห็นแล้วนะครับว่า กำลังซื้อของ Channel นี้นี่ขนาดไหน เออ ให้กำลังใจนะครับไม่ได้เร่งนะฮะก็ได้เมื่อไหร่ก็ดีครับก็อยากใช้เหมือนกันฮะ การมาครึ่งหลอดครับ Echo Saber Registeel ถึกมากนะครับแต่ว่าเจอกัดครึ่งหลอดนี้ถือว่า เสียหายเหมือนกันครับแม้จริงๆต้องโดนเบามากเนี่ยครับโดนโดนล็อกสไลด์แบบเบาสุดๆเลยนะ การูล่าติดชะงักครับ เล่นสายถึกแล้วเจอซูเปอร์แฟงนี่เสียหายจริงๆแน่ ถอนด้วยครับเลจิสติลต้องตีอย่างเดียวแล้ว ล็อกสไลด์ การูล่าเหลือเลือดหนึ่งไม่รอดครับนี่ครับโดนไม่ถึงค่า โดนไปประมาณเท่าไหร่สองหรือสาม damage เองครับล็อกสไลด์แต่ติดชะงักครับแหมน่าเสียดายมาก ไคโอก้าลงมาแล้วครับ แอดมาเนียครับแอดมาเนียมาบอกหลังไมค์ว่า ability เอ่อท่าโจมตีของซีการ์ด ร่าง perfect form โจมตีปุ๊บลบ ability คู่ต่อสู้ครับโอ้โหโคตรขี้โกงเลยครับ แอดมาเนียมาส่งมาส่งข้อมูลให้หลังไมค์ฮะ อืม อ่านมาแล้วบอกว่าเรื่องนั้นเห็นกลุ่มที่กำลังทำ ที่ทำกำลังเขียนระบบอยู่ครับผมก็รออยู่นะอ่าเป็นไงใจชื้นแล้วฮะกำลังทำอยู่นะครับ มาอะไรกำลังยังกำลังทำอยู่เออ เดี๋ยวน่าจะได้ใช้กันแหละนะครับ Rock Slide รัวเข้ามา โดนไปทีละสิบกว่าสิบกว่าแต่ก็ ใครเอาติดชะงักติดชะงักทั้งคู่ครับโอ้โหเป็นอะไร <laughs> วันนี้ท่านหลอดซวยจริงๆครับท่านหลอด ทำมานานนานอืม Origin Pulse ยิงตรงไปเลย ถ้าทำสำเร็จนี่ รับรองครับ channel นี้มีแต่คนอยากกด sub ครับ ขนาดไปทำที่อื่นนี่กด sub แพงกว่านี้เขายังกดกันเลยนะกดกันเยอะนะ ขนาดว่าดูดูกระตุกนิดนึงด้วยนะตรงนั้นอ่ะ อืมให้กำลังใจครับ My Life ครับ เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวมา stream รัวๆฮะ พี่คิวนี่ Queen of อาร์ เอ็น จี นะคะพูดเลยเออเมื่อกี้ติดชะงักแบบ สองตัวรัวๆเลยนะฮะสุดยอด แต่ว่าเลจิสติลก็ยังคงอยู่ครับแหมถึก ถึกจนไม่รู้จะพูดยังไงครับ ใครล้อซีการ์ดไว้ใครไปล้อซีการ์ดครับแย่มากเลยครับเนี่ยครับเจอ อาบลิถ้าไม้ตายแรงขนาดนี้ กด sub แล้วไลฟ์ด้วยนะตัวเธอ เออ คือปกติของของสตรีมเมอร์ทุกคนนะนะถ้ามีคนกดกด sub ให้เรานะครับเขาต้อง stream รัวๆอยู่แล้วครับถูกไหมฮะ เออมีคนสนับสนุนนี่ โอ้โหเดี๋ยวก่อนทำไมทำไมเลือดเต็มครับทำไมเลจิสติลเลือดเต็มครับงงอ๋อใช้ท่า Sleep ใช่ไหม Sleep Talk ครับ แล้ว Curse โอ้โหเยื้อครับอย่างนี้ เออพูดถึงกด sub นะครับแน่นอนครับถ้ากด sub มาต้อง stream รัวๆอยู่แล้วครับ ใครมันจะไปกล้าทำครับมีคนกด sub แต่ไม่ยอม stream ผมว่ามันแย่มากเลยนะ ถึกพลังโจมตีกายภาพครับแต่เจอพลังโจมตีเวทเข้าไปนี่ร่วงนะฮะ เหรอ ใครนะ sub เราไม่ stream รัวๆ เอานะอย่าไปพูดถึงใครกันเนี่ยแย่มากเลย เลคูซ่าครับเจอกับเมกามิวทูวาย Delta Stream ครับ Protect เอาไว้ Ice Beam ไม่โดน เร็วกว่าครับนี่ครับ Ice Beam จะรอดไหมฮะ โอ้โหทีเดียวเลยครับ critical อีกแล้วครับโอ้โหเฟยฟาคอนทำบุญอะไรมา โอ้โหชะงักรัวมากนะครับติดน้ำแข็งแล้วก็มีลัมเบอรี่แก้พอดีเสร็จแล้ว critical อีกเรียกว่า critical รัวมากครับ เป็น เฟย่าฟอลคอนที่ชนะไปจริงๆจริงๆเล่นได้สูสีนะครับ แล้วก็ทาง Monkey Squadron เอา Registeel มาแล้วทำหน้าที่ได้ดีจริงๆครับ ประสิทธิภาพสูงมากแต่ว่าโดนทั้งชะงักโดนทั้ง critical ครับ ไม่รอดฮะนำไปก่อนครับ เฟย่านำไปศูนย์หนึ่งนะฮะ โอ้โห Queen of อาร์ เอ็น จี จริงๆ Monkey Squadron จะว่าไงครับ เกมที่สองครับ เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้มีแต่เกมศูนย์นะครับ ยังไม่มีให้ยังไม่มีการพลิกไม่มีการลุ้นเท่าไหร่ครับ เออ แล้วตอนนี้เฟย่านำไปก่อน จะเป็นเหมือนคนอื่นหรือเปล่าครับ จะเก็บเกมศูนย์หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน ตัวยังใช้เหมือนเดิมเลยอ่ะ รีบไปดูต่อกันเลยฮะ หมูคูฮอกครับ ลงมาคู่กับ โรแบท เจอกับไรจูคู่กับโบมันด้าครับ โมด้าครับ แปลงร่างเมกาทันทีเลย Fake Out ไม่โดนครับ แล้ว Final Gambit นี่เล่น Mirror Match หรือเปล่า ใช้ท่าเดิมเลยครับ แล้วก็ คือเล่นกับคู่เนี่ยเล่นเร็วมาก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมาถึงมันจะจากหก หก หกตัวกับหกตัวจะเหลือห้าตัวกับห้าตัวครับ แลก แลกเลือดไปเลยฮะ ทีเดียวเลยฮะ ท่านหลอด อาจจะใช้เชียร์โคติดทุกรอบก็ได้ คุณคิมมี่ที่ทำแอดเวนเสียเงินในมอนฮันใช่ไหม อ๋อใช่ครับ ใช่ครับไหนยังจำได้เหรอเนี่ย ดูมานานนะเนี่ยเรา ยามิลามิครับ ลงมาในสนาม แล้ว กาดอนครับ จอน ชื่อจอห์นซีน่าครับ แหมไหนครับ กาดอนฮะ มองไม่เห็นเลยฮะ You can't see me เออ ตอนนี้ฝั่งมังกี้สกอดอนเห็นโคแบทบินอยู่ตัวเดียวนะครับ สงสัยต่อให้ Fake Out ไปที่จอห์นซีน่า ขนาดมองไม่เห็นยัง Fake Out โดนไม่ธรรมดาจริงๆ โคแบทครับ ใช้ Tailwind เพิ่ม speed ขึ้นมาแล้ว โอ้ ใช้ Gravity ครับ แบบนี้จะคุ้มหรือเปล่า เพราะว่า เพราะว่า การ์ดอนเขาสามารถที่จะตีแลนโดลอสได้นะครับแบบนี้ งับครึ่งหลอดครับ The Leonis The Lonius The Lonius อ่ะอู้ใช้เป็นอะไรที่เป็น Rock Slide แทน เออ สวนกลับมาด้วย Earthquake ครับ โคแบทไม่น่าจะรอดนะแบบนี้ นี่ครับโคแบทมันแพ้ดินนะฮะ เออ มองเห็นการ์ดอนกันไหมครับ มองไม่เห็นการ์ดอนที่ชื่อจอห์นซีน่าเลยนะครับ มีแต่คนมองไม่เห็นนะฮะ Echo Saber ครับ ชื่อของ Registeel Precipice Blade แหม critical hit ด้วยฮะล่วงนะฮะ จอห์นซีน่าครับ spam Precipice Blade เข้ามา เผื่อมองไม่เห็นครับ ก็เลยเอารูปขึ้นมาให้นะฮะ เซอร์เนอาสปั๊มพลังแล้วด้วย Geomancy เลจิสติลนี่เหมือนจะเป็นตัวที่สามารถมาต่อกรกับทางเซอร์เนอาสได้ดีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าติดชะงักอยู่ครับ Scarlet Witch ตกใจหน้าจอห์นซีน่า มีคนเห็นจอห์นซีน่าคุณเดียเห็นได้ไงวะเนี่ย มีคนเห็นจอห์นซีน่าได้ไงครับ ไหนฮะจอห์นซีน่าไม่มีใครเห็นนะครับ ผมมองไม่เห็นนะฮะ อ่าจอห์นซีน่า protect ไปครับ เห็นแต่แสงขึ้นมาวิงวิงนะครับ แล้วเซอร์เนอาร์ยิงโอ้โหยิงเหล็ก ไม่ค่อยเข้า Aura Sphere คือเหมือนกับเฟย่าเนี่ย เอามิวทูไวมาพอดีเลยครับ พอดีว่าเจอเล็กจิสติลอย่างนี้ช่วยได้นะฮะ เพราะว่ายิงยิงท่าเวทใส่เล็กจิสติลเข้ากับกายภาพเยอะมากครับ เซอร์เนอาร์ยังทนได้อยู่ ข้อเสียของเลจิสติลคือพลังโจมตีเขาน้อยนะครับ แต่ถ้าความถึกนี่ถึกมากนะฮะ เลือดก็น้อยเหมือนกันนะแต่ทดแทนด้วยพลังป้องกันนี่ก็ พอจะแทนกันได้อยู่นะครับ การดอนไม่รอดแล้ว Aura Sphere ครับ คราวนี้ไม่น่ารอดแล้วฮะ เลือดเหลือไม่เยอะแล้วครับ นี่ครับร่วงแล้วครับ จอห์นซีน่าไปแล้วครับ กาลูล่า ลงมาคู่กับไคโรเรน เลกุซ่านั่นเอง อ่า Mega แล้วครับ Delta Stream มิวทูไวครับ Protect เอาไว้ โดน Sucker Punch ทีมิวทูไวไม่น่าจะรอดนะครับ พลังป้องกันมันน้อยเหลือเกิน Scarlet Witch Protect อีกรอบไม่สำเร็จครับ แล้ว Extreme Speed ตีเข้าไปไม่รอดครับ Sucker Punch นี่ฮะ ไม่ตีครับมิวทูไม่ยอมตีแล้วยอมแพ้ไปครับ เนื่องจากว่ามิวทูเนี่ยมันแพ้ทางการูล่าจริงๆครับ เออ แพ้ทางการูล่าจริงๆ มังกี้สกอร์ดอนครับ ไม่ยอมแพ้ครับ ตอนนี้ตีคืนกลับมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว ต้องมีเกมตัดสินกันในเกมที่สามครับ เออ แหมคู่นี้นี่ตั้งแต่กองเชียร์จนถึงผู้เล่นครับ ไม่ยอมกันจริงๆครับ สูสีกันมากฮะ เกมที่สามครับ อ่า เดี๋ยวเราเราเรามาทายกันนี่เป็นเกมตัดสินแล้ว เพราะฉะนั้น ขอโหวตอีกรอบแล้วกัน คิดว่าคิดว่าทีมไหนชนะ เออหัวข้อเป็นเชียร์ทีมไหนพอดีขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจพิมพ์เปลี่ยนใหม่นะฮะ คิดว่าทีมไหนชนะครับในแมตช์ตัดสินนี้ เอาคราวนี้เฟย่ามาแรงมากครับ เฟย่ามาแรงมากครับ มังกี้ว่าไง เอามังกี้แซงครับ แซงเฉย เฟย่า เฟย่าแซงกลับอีกที มังกี้แซงอีกแล้ว มังกี้ยังแซงอยู่ เอามังกี้นำไปแล้วครับ นำไปแล้ว เฟย่าพุ่งขึ้นมา เอาโอ้โห สุดๆจริงๆ เท่ากันเป๊ะอีกแล้วครับ โอ้โห พระเจ้าช่วย สองทีมนี้นี่มีแฟนคลับที่เหนียวแน่นจริงๆครับ พูดตามไม่ทันเลยครับ เลขมันขึ้นแบบว่าสลับกันไปสลับกันมาจริงๆครับ เอาละครับในคู่ คู่นี้ครับ ตาสุดท้ายเดี๋ยวมาดูกันครับว่าใครจะชนะไปนะครับ สูสีทั้งทั้งคนเล่นคนเชียร์ครับ มีตัวที่เปลี่ยนมาใหม่เป็นเกงก้านะครับสำหรับเฟย่าฟาลคอนส่วนทางมังกี้เนี่ยเล่นเหมือนเดิมเลยนะฮะโอ้โหเสมอตลอดครับ มังกี้ดีสคอร์ดอนผีกับผีครับ เกงก้าลงมาคู่กับยามิรามิ แล้วก็เป็นนกกับค้างคาวแหมบินบินคู่กับผีคู่นะฮะ อย่างนี้ Final Gambit ไม่ได้แล้วครับ มังกี้สกอร์ดอนจะโฉบไม่ได้แล้วครับ เก่งกล้าครับเปลี่ยนร่างทำให้หนีไม่ได้ด้วยครับโอ้โห หมูคูฮอกลำบากแล้วฮะแล้วถอนถอนใส่ ถอนใส่ยามิรามิ มี Mental Herb ครับโอ้โหดักไว้หมดเลยอย่างนี้เอาไงล่ะครับแล้วทิ้ง Sludge Bomb มาแกมบิดไม่ได้แน่ๆต้องใช้ท่าอื่น Brave Bird ครับโฉบ แต่เนื่องจากอัพ เลือดเต็มมาน่าจะเป็นเลือดกับ speed เต็มพลังโจมตีน่าจะไม่แรงเท่าไหร่โอ้โหนี่คือไม่แรงเท่าไหร่ครับเกือบตายเหมือนกัน ไม่ยอมแพ้ครับ เออสูสีจริงๆครับคู่นี้ ฟีนอ้าวต่อย อือพี่เหี่ยวของเรา โดนถอนไปก็แล้วก็มี Mental Herb ก็จริงนะครับแต่คราวนี้ใช้ท่าโจมตีเลย เก่งกล้ายิง Shadow Ball ครับ โดนครึ่งหลอดเดสไซนะฮะแล้วไคโอก้าลงมาเปลี่ยนสภาพอากาศ ไอมาเดียลซีครับ ไคโอก้า แปลงร่างเกนชิ แล้วยังไงต่อครับ เคลวินสไป เป็นตัว sup ที่ต่างกันนะเป็นตัว sup คือ เกงก้าแล้วก็โคแบทนะครับ โอ้โคแบทไม่รอดแล้วครับเปลี่ยนตัวหนีไม่ได้ครับเจอ Shadow Tag ของ เกงก้าล็อกเอาไว้อยู่แล้ว โอ้โห Origin Pulse แต่ไม่ไม่โดนไคโอก้าของฝั่งเฟย่าครับน่าเสียดายถึงถึง damage จะไม่เยอะมากแต่ว่าน่าเสียดายอยู่ดีครับ คนรอดูเชียร์โคแล้วแบบนี้ เทพใหญ่เทพใหญ่กันหมดครับเป็นบิ๊ก แม่ไคโอก้าเกินมาตัวหนึ่งนะเนี่ยมีคุณลุงแย้มาช่วยหยุด เออ มีมีลุงแย้มา มาช่วยไก่เกลี่ยครับแต่ถ้าถ้าทางจะไก่เกลี่ยไม่ได้นะครับแล้วไคโอก้าพาพวกมาด้วยครับลุมตีแล้วฮะ ลุมตีแบบนี้ลุงแย้จะไปเข้าพวกไคโอก้าหรือเปล่าครับ ลุงแย้บอกพี่ขอ protect ก่อนดีกว่าปล่อยมันตีกันไป การ์ดอนบอก protect protect เหมือนกัน เออให้มันตีกันเองแล้วตอนนี้ Origin Pulse Origin Pulse ไม่สำเร็จครับละเหย อ๋อใช้สำ ใช้สำเร็จเนื่องจากว่ามีลุงแย้อยู่นะลุงแย้ใช้มี ability air lock ครับ อ่าสวนกันไปสวนกันมาแล้วครับแบบนี้ อยู่กันครบเลยฮะ กาดอนเปลี่ยนกันไปแล้วส่ง เดอะโลนิอัส แม่ตัวเล็กครับ แอนโดลอส เปลี่ยนร่างเมกาแล้วครับ เมกาเลกูซ่าครับ อิวเกา โอ้ยัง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  Ability ครับ Delta Stream ลบสภาพอากาศทั้งหมดแล้วทำให้โปเกมอนที่มีธาตุบิน ธาตุบินจะไม่แพ้ธาตุอะไร อย่าเชียวนะแอดวิน ริวกาวะกัต ใช้ไปแล้วครับ Dragon Ascent ฮะ ยังมีแต่คนกลัวเสียงนี้ โธ่ Origin Pulse ครับ ไม่โดนสภาพอากาศล็อกแล้วยิงตรงเข้าไปแบบนี้แลนโดลอสโดนนี่ครับแรงมากๆแน่ๆฮะไม่รอดครับ Monkey Squadron ไม่ธรรมดาครับ Ice Beam เอาไม่ใช่ครับ Blizzard ครับไม่ใช่ Ice Beam เนื่องจากว่า ฮันโซของเราครับใช้ท่าไม้ตายไปเมื่อกี้ defense ลดนะฮะก็เลย โดน เดลต้า Delta Stream ช่วยลดอ่า ช่วยลดตัวคูณไปแต่ว่าตายอยู่ดีครับ เรียกเป็นฮันโซแล้วกู การ์ดอนครับลงมาในสนามอีกรอบหนึ่งแล้วทีนี้ อ้าวหนังชีวิตของ เป็นหนังชีวิตของเลจิสติลแล้วครับเพราะว่า แพ้ไฟนะฮะเอาแต่ Curse ไว้ก่อน ไคโอก้าบอกอย่ามายุ่ง เพิ่ม defense เพิ่มพลังโจมตีลด speed นะครับ Thunder ไม่โดนหลบได้อยู่ในไฟครับอยู่ในแดดแบบนี้ Thunder ลำบากครับหมัด โอ้โหหมัดนั่นมันมูฮัมหมัดอาลีหรือเปล่าแรงจริงๆครับ มี Sitrus Berry เพิ่มเลือดขึ้นมา แล้ว Tailwind ของ Monkey Squadron หมดแล้วใช้ Sheer Cold ไม่สำเร็จไม่โดนนู่นนี่ไม่โดนกันหมดไอ้ไคโอกาสองตัวนี้มันทำอะไรกัน ตีกันให้โดนหน่อยสิ เลจิสติลครับโดนอาลีอีกหมัดครับล่วงไปแล้ว Thunder ไม่โดน อะไรกันครับคู่นี้นี่ยังไงครับ Precipice Blades เต็มเต็มครับลอเชโคล่วงไปแล้วฮะ Star Platinum กาลูล่าลงมาในสนาม การ์ดอนบอกข้าไม่เย็น อืมการ์ดอนนี่ โหดจริงๆอ่ะสตาร์แพทินัมครับต่อยหนึ่งหมัด บวกพลังโจมตีครับ หมัดที่สอง บวกไว้สองระดับครับไคโอก้ากำลังทะเลาะกันการ์ดอนนะยุ่งทำไม นั่นสิ เออกำลังตีตีไม่โดนอีกแล้วครับไคโอก้าเป็นอะไรครับเนี่ยตีวันนี้นี่ตีไม่โดนกันแล้วหมัดเดียวครับเกือบตาย Double Edge ปั๊มมาแล้ว ชนเข้าไปที่การ์ดอน นี่ครับแม่ยุ่งดีนักทีเดียวล่วงเลยครับต่อไปเป็นกาลูล่ากับไคโอก้าแล้วฮะ แม่มายุ่งทำไมเจออ้าว อะไรเฮ้ย ตายซะงั้นอ่ะโดน recoil damage ตายแล้วแพ้เลยอ้าวอ้าวแพ้เลยครับอ้าว recoil damage แล้ว What the fuck ทำอะไรเนี่ยรอเชียโคนายนายทำอะไร What ไม่ใช่ท่าอื่นเรา อะไรของลอร์ดเชียโคครับ เป็น เป็นเฟย่าที่ชนะไปโดยที่ไคโอก้ายังตีไม่โดนครับอยู่เฉยๆแล้วก็ชนะเฉยเลย เออ ไอไอลอร์ดเชียโคนมันชอบทำอะไรแปลกๆพีชีพอย่างสมศักดิ์ศรีเออจริงๆก็ชนะชนะลำบากอยู่เหมือนกันเออพีชีพอย่างสมศักดิ์ศรีเลยครับต่อยร่วงนะฮะหนึ่งตัวครับแล้วก็ เค โอ ตัวเองไปครับเป็นเฟย่าฟอลคอนครับที่ชนะไปในใน คู่นี้ในสัปดาห์นี้นะฮะ เออสูสีจริงๆไหมคู่นี้นี่ โคจรมาเจอกันทีไรนี่สนุกตลอดเดี๋ยวคู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่ระหว่าง The Emperor ครับโอ้ทำไมโลโก้ใหญ่จัง อ่ะ The Emperor นะครับจะไปเจอกับ Memorial Team Super Indie ของเรา Memorial สัปดาห์นี้นี่เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ อ่า เปลี่ยนโลโก้เหมือนกันไม่รู้ว่าใครเอาเทรนโลโก้ผู้หญิงมาเนี่ยตั้งแต่ Glory Warrior แล้ว ตัดกันนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวกด refresh กลับมาใหม่